สบายดี อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับ กรมชาแนล ช่องกรมชาแนล ขอฝากช่องนำแน่เด้อ ช่องน้อยๆ ขอฝากติดตามแน่ ขอฝากติดตามนำแน่กับกรมชาแนลเด้อ นี่ก็พบพ้อกันช่วงบ่ายๆ เย็นๆ บ่ายๆ เย็นๆ แดดอ่อนๆ แดดอ่อนๆ สิพาอัปเดต มาอัปเดตเบิ่ง เพิ่น การสร้างอุโบสถ การสร้างอุโบสถว่าคืบหน้าไปฮอดไสแล้ว คืบหน้าไปฮอดไสแล้วก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งกัน ให้เบิ่งกันเนาะ ไป ตามไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งนำกัน สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เรื่อยๆ ความคืบหน้า เป็นจั่งใดมาจั่งใด ไปฮอดไสแล้วเนาะ สิได้อัปเดตให้เบิ่ง ช่างเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไส มาฮอดไสแล้ว ช่างมันเฮ็ดซุมื้อของเพิ่นละ เฮ็ดซุมื้อ มื้อนี้ก็เพิ่นผูกเสาแล้วก็มาตั้งนั่งร้านเนาะ มาตั้งนั่งร้าน ผูกเสาแล้วก็มาตั้งนั่งร้าน เพื่อเตรียมยก เตรียมยกเสาขึ้น สิพาเบิ่ง เพิ่นตั้งนั่งร้านแล้ว ตั้งนั่งร้านขึ้นแล้ว เตรียมจะยกเสาละ เตรียมจะยกเสาที่ผูกไว้แล้ว เตรียมยกเสา ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเป็นเสา ก็เป็นบันไดขึ้นทางนี้ มองช่องบันไดเพิ่น ด้านบนก็เรียบร้อยแล้วนะ ด้านบนก็เทพื้นเทหยังเรียบร้อย เป็นโบสถ์สีมุก สีมุกสิเป็นแบบใดแนวใดก็ถ้าเบิ่ง รอเบิ่ง รอชม อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ รอเบิ่งรอบๆ อ้อมๆ บริเวณ เบิ่งรอบๆ บริเวณ ตัวนี้จะเป็นมุกมาทางทิศตะวันออกนี่ มุกนี่ ยาวไปพุ้นนะ ไปนั่นก็สิเป็นมุกไปทางทิศเหนือ มุกไปทางทิศเหนือ ด้านทิศเหนือ รับเบิ่งรับชมกันเรื่อยๆ เรื่อยๆ ตัวนี้บันไดด้านทิศเหนือ บันไดด้านทิศเหนือนี่ ก็สิมีประตูคั่นนะ ประตูคั่นเพียงเสาทางพุ้น มองทางหน้านี่ก็สิโล่งไว้ มีประตูคั่นอีกประตูหนึ่งอยู่หั่นเนาะ มีเสาขึ้นอีกเสาหนึ่งอยู่หั่น เพื่อเป็นประตู เป็นประตูคั่น อันนี้ก็สิแม่นด้านทิศเหนือแหละ ด้านทิศเหนือ ยาวไป ยาวไปทางพี้ พี้ทางนี้ก็สิเป็นด้านทิศตะวันตก ด้านทิศตะวันตกด้านนี้ ด้านทิศตะวันตก ยาวมาทิศตะวันตก ด้านนี้ อัปเดตให้เบิ่ง สำหรับผู้เบิ่งเรื่อยก็สิฮู้อยู่ สำหรับผู้ใหม่ก็คือว่าเราบ่ทันฮู้ทันเห็นเนาะ อัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ว่าความคืบหน้าไปฮอดไสล่ะ เหล็กยังงามอยู่ตัวเหล็ก นี่ด้านทิศตะวันตกตัวนี้ ทิศตะวันตก เพิ่นสิก่อปิด ก่อปิดเพียงเสานี่ละ นี่เพียงเสาเห็น ก่อปิดหมดเลย บ่มีบันไดด้านนี้ แท่นพระประธานก็สิอยู่ช่วงนี้แหละ นี่ช่วงเพิ่นเห็นอิฐนี่ เห็นนี่ เห็นอิฐนี่ละ นี่ ช่วงเห็นอิฐนี่ นี่ อิฐ แท่นพระประธานอยู่ช่วงนี้ ระหว่างนี้ละ ก็สิยาวมา ยาวมา ยาวมา ยาวมานี่ ตัวนี้สิเป็นด้านทิศใต้ นี่ ทิศใต้ยาวมานี่ ทิศใต้ มีจักเมตรบ่ จากนี่มานี่ บ่ได้วัดเบิ่ง ยาวจักเมตร โตเพิ่นเฮ็ดมุกออกมานี่ บ่เคยได้วัดเบิ่งพอเทื่อ <laughs> มันสิ 6 เมตรหรือ 7 เมตรนี่บ่ คันบ่ 7 ก็ 8 ละ กว้างเติบนี่ จากเสานี่ มาพี้ก็สิกว้างเติบแล้วเนาะ คันบ่ 6 เมตรก็ 7 เมตรนะ 7 เมตรหรือ 8 เมตรนี่แหละเนาะ ราวนี่ละ กะเอา บ่ได้วัดเบิ่งพอเทื่อ มันก็ขึ้นนั่งร้านไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมขึ้นเสาละ เตรียมขึ้นเสาแล้ว มื้ออื่นก็สิเห็นขึ้นเสามั้ง สงสัยสิขึ้นเสาละมื้ออื่น ขึ้นเสาเหล็กไว้ที่ผูกไว้ ขึ้นเสาเหล็กก็สิแม่นตั้งแบบแล้ว เฮ็ดแบบตั้งแบบ ตั้งแบบเพื่อเทแล้วตัวนี้ อันนี้เป็นด้านทิศใต้เนาะ มาด้านทิศใต้ ก็สิมีบันไดอยู่นี่อีกทิศหนึ่ง อีกบันไดหนึ่งสิเป็นบันไดสามด้าน บันไดสามมุกสามด้าน แต่โบสถ์มีสี่มุก ด้านหนึ่งปิดเนาะ ฝั่งตะวันตกปิด นี่ด้านทิศใต้ตัวนี้ ด้านทิศใต้หรือว่าทางหัวนอนเนาะ ทางหัวนอน ด้านทิศใต้ จะมีบันไดขึ้นกับขั้นคือกัน ขั้นประตูตรงเสาพุ้น ตรงเสาที่สองนี่ เสานี่เปิด มันไปคั่นเป็นประตู คั่นเป็นประตูตรงนั้น ตัวนี้จะเป็นที่โล่ง ที่โล่ง แบบเดียวกัน ม้วนนั่นก็โล่งแบบเดียวกันหมด ทางพุ้นก็โล่งเดียวกัน มาปิดแต่ทางทิศตะวันตก จากเสานี่ นี่ จากเสานี่ไปเสานั่นสิเป็นที่โล่ง ตัวนี้โล่ง บ่ได้คั่นหยังเนาะ เพิ่นเฮ็ดอีหยัง ระเบียงหรือเป็นหยังบ่จักตัวนี้ แต่เพิ่นสิคั่นตัวนี้ คั่นเฮ็ดประตูเพียงเสานี่ เสานี่ล่ะเฮ็ดประตูเข้า ประตูออกประตูเข้า มันมีอยู่สามประตูเนาะ โบสถ์มีอยู่สามประตู ขึ้นออกเหนือใต้ ขึ้นออกเหนือใต้ บันไดออกเหนือใต้ มีสามประตู เดี๋ยวจะยาวมาด้านทิศตะวันออกตัวนี้ ใกล้ ถ่ายไกลก็แนมบ่เห็นอีกคือเก่าเนาะ ถ่ายไกลก็แนมบ่เห็น แนมบ่ชัด ถ่ายใกล้ก็แนมบ่ชัด ชัดแต่รูปแต่บ่ฮู้ว่าเหลี่ยมทรงไปจั่งใดมาจั่งใด นี่เหลี่ยมทรงนี่ด้านทิศตะวันออกตัวนี้ ไล่มาพี้ ไล่มา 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 ตัวนี้ด้านทิศใต้ ด้านทิศใต้ น้องมุมด้านทิศใต้ บ่เคยได้วัดเบิ่งว่าแต่ละมุกมันจักเม็ดจักเม็ด บ่ได้วัดเบิ่งพอเทื่อเนาะ บ่ได้วัดเบิ่งพอเทื่อแต่ละมุกก็ได้ นี่อิฐเพิ่งก็ขนมา ขนมาเมื่อวาน เมื่อก่อน ขนมาเมื่อก่อน หมุนตัวก่อนบ่ทันหมดดอกเพิ่น ตัวเพิ่นขนมาก่อนก็ยังอยู่ อยู่ทางล่าง เดี๋ยวมันก่อหยังบ่ ก่อกำแพงขึ้นก่อนบ่ ก่อเสาแล้วก่อ เทเสาแล้วก่อกำแพงขึ้นก่อนหรือจั่งใด หรือสิเฮ็ดหลังคาก่อน ตัวนี้ก็บ่ทันฮู้ ถ้าเบิ่งแต่ช่างเพิ่น ช่างเพิ่นสิเฮ็ดไปจั่งใดมาจั่งใดก็คอยรอชม รอชม สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไปเนาะ แต่ละมื้อ ว่าความคืบหน้าไปจั่งใดมาจั่งใด นอกจากเมื่อวาน เมื่อวานก็บ่ได้มาอัปเดต โอ้ เมื่อวานก็มาอัปเดตให้เบิ่งอยู่ อัปเดตให้เบิ่งอยู่ สิอัปเดตให้เบิ่งซุมื้อละ บางมื้อก็ช่วงคันเพิ่นบ่เปิดเพลงเนาะ คันเพิ่นบ่เปิดเพลงก็สิได้มาอัปเดตให้เบิ่งช่วงเพิ่นเฮ็ดงาน คันเปิดเพลงก็บ่ได้มา บ่ได้มาอัปเดต บ่ได้มาถ่าย บ่ได้มาถ่ายทำ ช่วงนั้นก็บ่กล้าถ่ายเนาะ เพราะย้านเพลงผิดลิขสิทธิ์ มีลิขสิทธิ์เนาะ มีลิขสิทธิ์ ย้านผิด ย้านผิดกฎเพิ่น เลยบ่กล้ามาเฮ็ดมาถ่าย ต้องรออัปเดตค่ำๆ จั่งซี้ เพิ่นเลิกงานเลิกหยังแล้วล่ะ จั่งมาอัปเดตให้เบิ่ง ช่วงช่างเพิ่นมากัน จังหวะเพิ่นบ่เปิดเพลงเปิดหยังก็เข้ามาอัปเดตให้เบิ่งอยู่เรื่อยอยู่ดอก ช่วงเพิ่นบ่ได้เปิดเพลงเปิดหยัง ช่วงเปิดเพลงก็บ่กล้าเนาะ ย้านผิดกฎ ย้านผิดกฎ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเพลงตัวใดมีลิขสิทธิ์บ่มีลิขสิทธิ์